พี่ช้าง
啊，
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ พวกผมกำลังเดินทางไปวัดตาซี่ครับที่ไต้หวัน เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ มาครบทีมเลย ครบทีมเลยมื่อนี้ครับผม ยังไหม จะไปสิภาพกูไปใส่มื่อนี้
วัดไร่จน
ฮะ
วัดไร่จน
ไปไล่ความจนมา
วัดไร่จน
ว่าวันไปไล่ความจนมามื่อนี้
ไล่ความจนเอาออกให้หมดเลย ซื้อหวยเฉียดไปเฉียดมา
ตอนนี้อยู่บขสครับผม รอขึ้นรถ ครับมาฮอดแล้วครับ มาฮอดวัดตาซี่แล้วครับ มาฮอดทางเขาแล้ว
เก็บแล้วก็เก็บเป็นช็อตๆไว้ไปจะพาเขาวัด
ครับผม มาแล้ว มานำกันหาหกคนครับผม ไป สองครับ
ไปไหนเหลียงวันเนี้ย
นี่มาวัดตาซี่ครับผม
อ๋อ
ถึงมาครั้งแรกพี่
มาครั้งแรกวะ
ครั้งแรกครับมากับโม
เห็นว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะ เป็นอายุเป็นร้อยปีเลย
ประมาณ จัก100 ปีพี่
ก็ว่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังอะไร
โอ้
อันนี้ข้อมูลแบบดูตาม TikTok นะ
เงินมาครับ
ผิดพลาดอะไรก็ขอ ประทานอภัย
พี่สองครับรถ วัดนี้เพิ่นว่ามันปัดเป่าเรื่องความจนนะพี่สองเป็นปะ
ใช่วัดไล่ความจน
โอ้ ครับพี่น้องครับย่างเข้าไปประมาณ นี่ก็เขาว่ากิโลนึงมาพี่
อ๋อ เข้าไปครับ ก็นี่วะ
พอผมเดินทางมาจาก นิวไทเปครับ นั่งรถไฟ
ฝั่งโน้นเป็นเขื่อนตาซี
อ๋อเป็นเคลื่อนมาพี่เหมือนกัน
นั่น โอ้เราสร้างเขื่อนเลยนะ ครับเราจะพากันว่ายน้ำขึ้นไปหาเขื่อน ครึ่งวันนะ
มื่อนี้จะมาเอาความจนที่ไม่นี่ครับผมเดี๋ยวจะความลำความรวยเมียมัน
มาทิ้งความจนเนาะ ทิ้งความจนไล่ออกหมดเลย
ไล่ออกเบิดเลยความจนมานี่
ซื้อ89ออก88เนาะซื้อ86ออก87วันนี้แหละจะสลัดออกหมดเลย
วันที่หนึ่ง 6 ตัวเต็ม
ตัวเต็ม
นี่คือบรรยากาศทางเขาครับทางเขาวัด
ขอ6ตัวครับมาซื้อ2ตัว ลูกตัวว่าโอ้3ตัวก็ยากแล้วลูกเอ้ย ได้ครับ ซื้อ2ตัว ไม่แล้ว6ตัว โอ้ทำไมศรัทธาจริงหาไม่เจอนะเนี่ย ทำไมศรัทธาจริงหาไม่เจอนะ อยู่ลึก
ไม่ผมศึกษาเจาะเบิ่งเราเบิ่งอีกว่ามึงผมอยู่นี่ผมมาก
ย้อน TikTok เลยที่ว่าเริ่มรถที่จงลี่อะไรอย่างเงี้ยน่ะเลย
ไกลเพราะว่ามันขึ้นตรงนี้นะสูงขึ้นเขาเยอะมาได้ใจเนาะ
ครับครับทางเขาโยนแล้ว
เขาเยอะเจ้าหาศูนย์เก้าหกลูกซ้ายเลยครับเขาบอกว่าซ้อลูกอยากบอกย่างออกบอกว่าซ้อมากระตรงไปทั้งหมดไฟแดงเดี๋ยวเราหอนรถไฟเลย ไอ้ว่า ตรงนี้มันอ้อมเนาะอ้อมแล้วพูดขึ้นมาทีเนาะ
ไม่เขายังไม่ตรง
โอเค
อ่ะ stop ไปก่อน stop ไปก่อนยังไม่ถึงวัด มาถึงแล้วครับ วันนี้ วัดไร่ความจน เมืองต้าซี วันนี้เราจะเข้าไปชมบรรยากาศในวัด
ไปกันพี่ทำเลยไหม
เข้าไปฟังโน้น
โอเค
กำลังสร้างใหม่ พวกเข้าไปที่กรรมพวกอะไรก็เข้าไปฝั่งโน้น อันนี้เป็นห้องน้ำ อู้ต้นสนสวยนะ
ฝั่งไหน
พาเข้า ชมบรรยากาศในวัด มาถึงแล้ว วัดไร่ความจนหรือต้าสีซื่อ ครับ ทางโน้นเป็นเช่าวัตถุมงคลครับทาง อันนี้เขาเรียกว่าประตูเงินประตูทอง เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปทางนี้ครับ
ดูทองเอาเงินเอาทอง
เอาทองเอาคำ
เปิดกระเป๋ารอกัน
เข้านี่ประตูเงินประตูทอง เข้า
ยังมีแท้ ประตูเงินประตูทองมาพี่เนี่ย
ประตูเงินประตูทองเข้าไปเพื่อรับโชครับทรัพย์
ไปตามที่สองไปครับ
จะเข้าไปจะมีพระโคอยู่ข้างในสองคน ไกด์ อันนี้อากาศร้อนไกลไปเขาไกลแล้ว
โอ้ฮ้อนนะ โอ้อากาศฮ้อนนะมื้อนี้ มันถ่ายได้บ่พี่ช้าง มันถ่ายได้บ่พี่
ได้เขาลงยูทูบเยอะๆ
เอาจะของเขาอย่างไว้แค่ไว้อย่างเลย
คือ
ซื้อของ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาล้างมือตอนกลับ
อ๋ออันนี้ไว้ล้างมือโอเค ไปเข้า เดี๋ยวดูก่อน
เฮาพี่ช้างพี่ช้างเฮาเฮ็ดตามที่เฮารู้ล่ะพี่บุญกุศลมันบ่สำคัญเฮาต้องเฮ็ดเต็มทุกมันวัฒนธรรมประเพณีมันบ่คือกัน
อีกสอง
เฮารู้จักอันใดเฮาเฮ็ดแค่นั้นล่ะครับ
เห็นใส่ผ้าแดงพี่มีผ้าแดงไหมเห็นไหม ปากกา มันเป็นชุดมาอยู่แล้วพี่ นี่ปากกาแดง นี่ พี่ดิโอ้พี่ขึ้นครับขึ้นมา พี่ เขาเขียนชื่อเลย นี่มาดูวิธีการกัน
เที่ยวก็ได้ด้วยที่การเล่นนานเลย เดินเที่ยวชมเลย เดี๋ยวจะรอคนเดียวเดี๋ยวมันจะ
บ่ยากพี่ใหญ่คนมีไทย
นะไปปัดใช่ไหม ไป ไป
ได้เลยพี่ตรง
เออ
เขียนกันได้พี่ได้
เออ
พี่ช้าง
เล่นไปเล่นไป จะรอคนเดียวเดี๋ยวมันจะนาน
เสร็จทุกอย่างแล้วครับเสร็จภารกิจแล้ว มาทำบุญ เดี๋ยวพากันเดินทางกลับแล้วครับผม ไปไปไปเรื่องไปไหม เสียทุกอย่างเลยพี่ช้าง สบายใจขึ้นไล่ที่พี่มาเนี่ย เอาความจมที่ไม่ได้เอามีความ ร่ำรวยมั่งมีกลับบ้านเนาะ
นี่เอาความจนมาที่ขอให้
มาเพื่อน
ไล่รอลิงหรือรอเรืออะไร
ไล่รอลิง
ไม่ม่วนไม่ไล่
ไม่มาลาย ไม่เอก
โอ้ยานี่ดีครับว่ะ ยาไหม กินเข้าไปพี่ช้าง
ไล่สวนหน้าไล่เนี่ย
หลายชั่วโมงเลยนะผมมาจมเจ็บท้องนี่
ไปตลาด ที่ลากีไหม
ไป
หารถ
เอา
ไปตาที่เรากี่เจ้าคุณกับมีสะพานยางกันงาม
โอเคเพื่อนโอเคไปจัดไปห้อง
อันนี้มันรอรถนานเนาะ
หารถร้อนชั่วโมงนึงหมดเลย
เหี่ยวกันเหี่ยวกัน
ไปของงาม